ดีค่ะสวัสดี
สัญญาณมา
เอฟ ซี นะคะมื้อนี้มาตามตัวเลขแนวทางหวยใหญ่รัฐบาลงวดวันที่ สิบหกมิถุนายน
เก้า
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ตั้งมาจันทร์
พอแต้มเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจครีมแคลเซียมยาบำรุงสายตา โทรสั่งซื้อได้ค่ะ ศูนย์หกสอง เก้าแปดสาม หกหกเจ็ดหนึ่ง นะคะใครอยากเข้ากลุ่มเข้าไปใน
เป็นในตั้งทานแล้วบ่
คิว อาร์ Code นะคะแล้วก็เข้ากลุ่มฟรีค่ะ เข้าไปในอยู่ในคอมเมนต์ก็มันมีลิงก์ให้อยู่เนาะค่ะเนาะ เขากลุ่มล่อไปว่าจะเป็นหวยเล่า
เก็บไว้
หวยรัฐบาล
เอาครับสวัสดีครับสวัสดีครับเซียนนาดีครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อืมสิมาตามแนวทาง
ครับ
รัฐบาลไทยเฮาเนาะ
เอฟ ซี ไม่ที่ท่านเนี่ยเขามาเป็นไงที่พันมาค่ะ ค่ะ เพราะว่าเขาตะเบิงแนวทางก็ก็ไปนำนะคะท่านผู้ชม
อืมสถิติสถิติ
นี่ครับอันเก่า
ค่ะ ค่ะ
อันเก่ามันบ่เข้าดอกครับ เพราะว่า
ค่ะ
<laughs> บ่บ่จับคู่ให้
โอ้
ค่ะ
มันไปออก
บ่จับคู่ให้เพิ่นเพราะว่านี่ครับ นี่ตัว
ครับผม
ตัวมันเขามีอยู่
แม่นตัวมันเข้ามีอยู่
เก้าศูนย์วานออกแล้วเนาะพอเนาะ
ว่ามันออกแล้วก็เลยบ่จับให้
ครับ
ค่ะ
อ่ะงวดนี้
สีชมพูนี่อันงวดเก่าเนาะ
แม่นครับ อันนี้งวดเก่า
งวดที่แล้ว เออ
อันนี้มันมันเข้าแต่เลขวิ่งศูนย์กับเจ็ดแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
มาทั้งบนทั้งล่างเลยศูนย์กับเจ็ด
ครับ เข้าแต่เลขวิ่ง
อืมแต่ว่าสิบห้าไปออกเลขเล่าดิ
สิบห้ามันไปออกเลขลาว
ค่ะ แต่ว่าตามที่เราคุยกันเบิ่งในแอดมินที่คุยกันเบิ่งสี่หาช่อง
ครับ
ก็คุยกันว่าเจ็ดมา
แม่น
แต่ว่าเราจับคู่บ่ถูก
แม่นเจ็ด
แม่นครับ
ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็มางวดที่
ค่ะ
อืม
แล้วนี่
เนาะ
แม่น
เพราะว่าบางบางคลิปที่เราคุยกันบ่ได้ออกมาให้เผยแพร่ทางช่อง
ก็ได้เว้าอยู่แต่
แต่ว่าต้องฟังให้จบ เราจะได้รู้แนวทางด้วยบ่ได้ดีๆก็
ครับผม
อันนี้
บ่นี่เนาะ
งวดที่สิบหกเนาะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ของงวดก่อน
สามกับแปด
ค่ะ
เก้ากับสี่หกกับหนึ่ง
ครับอันนี้ของงวดก่อนครับ
ค่ะ
บัดนี้อันเสี้ยนอดีจับคู่แล้วบ่ครับ
จับแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ค่ะ
โอ้จับแล้ว เอาเบิ่งสถิติอันเก่าก่อน
ค่ะ
เป็นในเวลา
เก้ากับศูนย์มาเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้จับคู่ให้แล้วเด้อบัดนี้
ค่ะ อันอันนี้ อันนี้ยังค่ะสีเขียวนี่
อันนี้ละรอบสิมานี่
อ๋องวดใหม่
แม่น
งวดใหม่
รอบสิมานี่
งวดใหม่งวดที่มานี่เขียวเขียวเขียวๆ
กะ เฮ็ดเหมือนเดิมบ่
กันได้
เฮ็ดเหมือนเดิมเหมือนเดิม
หรือจั่งใด ก็คือ
ครับผม
ตามสูตร
จับเอาได้นี่บ่
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าที่ที่อั่นสำหรับบ่มีสองเห็นบ่อยู่นี่บ่มีสองนี่
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอีกสูตรหนึ่ง
ครับผม
แต่ว่ามันสิเป็นบนเป็นล่างอยู่
ค่ะ
คันสองกับสองหกอิหยังนั่นหกสองเก้าสองห้าสองนี่
ค่ะ
มันสิมันสิไปคนละอันนี้แต่ของทีมนี่สิมาอยู่เทิงๆนี่
ค่ะ อืม
ของทีมนี่สิสี่คู่นี่
มีแค่สี่คู่
แม่น
โอ้งวดนี้ให้วิ่งหกกับสี่บ่
แม่นไอ้เจ็ดสี่นี่บ่มีตามสูตรแต่ว่าเอามานี่เซียนอดีไปคำชะโนดเมื่อวาน
ค่ะ
ก็เลยมาจับใส่ให้
ครับผม
เอฟ ซี ซื้อเจ็ดสี่นี่เพราะว่าบัตรคิวได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่
อืม ค่ะ
อืม ครับผม
อ๋อ
ครับก็เลยก็เลยเอามาจับใส่ซื้อเพื่อเทียบเพิ่นให้โชคเรานะ
ค่ะ
อันนี้บ่ได้ตามสูตรดอกอันนี้
ค่ะ
เพราะว่ามันอาจจะมาออกนำก้นก็ได้ที่ซื้อไปว่างหันน่ะ
ครับ
เจ็ดสี่น่ะ
วันนี้เห็นซุ่มซุ่มหกหนึ่งเก้าสี่เก้าหกหนึ่งสี่หกสองเก้าสองห้าสองคัดมาจากนี้เห็นบ่ครับนี่
แม่นครับหนึ่งสองสามสี่เห็นบ่
อ๋อ ครับผม
คัดออกจากนี้ครับนี่คัดออกจากนี้
อืมจับคู่ให้
ครับเพราะว่าสามแปดนี่คือมันสิออกก็บ่รู้แต่ว่าผมบ่จับใส่
ครับผม
ครับผม
สามแปดนี่
อืม
อืม
เพราะว่าเบิ่งตามสูตรแล้วมันบ่มีในสูตรนะ
เออสาม
ก็เลย แม่นก็เลยเอาออกเลยแยกออก เอฟ ซี อยากเอาไปซื้อไปลงทุนก็ได้
ครับผม
ครับผม
เพราะว่ามันอาจสิมาได้แนวเราบ่รู้
อืม
แต่ว่ายังบ่เน้นให้กันบ่
บ่ครับพุ่นละประมาณ
คือคือให้เต็มสูตรสุดกันเนาะ
แม่นให้เต็มสูตร
ครับแต่ว่าส่วนวิ่งให้วิ่งหกกับสี่
ครับวิ่งหกกับสี่
บนล่างรถเนาะครับผม
ครับ เพื่อๆมานำกัน
เพื่อเพื่อมาทำกันหกสี่
ครับเพื่อๆมานำกัน
หกสี่สี่หกเนาะ
แต่ว่าบ่ได้ลงในนี้ให้เด้อ
ครับผม
เพื่อๆมานำกันได้
แต่ว่างวดที่ผ่านมาให้ศูนย์กับเจ็ดเนาะ
ครับ
ศูนย์ไปล่างเจ็ดไปบน
ครับ
งวดนี้หกกับสี่ถ้า เอฟ ซี บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็สามารถเอาไปจับกับตัวอื่นได้เนาะครับเนาะหกกับสี่นี่
ครับผม
ครับ
หรือจะเอานำเพิ่นจับคู่ไว้ก็เอาครับเดือนสกาวเขียนหยังเนาะบัดนี้
เขียนตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งอีกที่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
มาอ๋อ
ครับผม
นะคะ
อ่ะ
ก็คือนั่นล่ะแต่ว่าก็สามารถไอ้นั่นมาได้แม่นบ่นี่ตัวจังซี่
เขียนไว้พี่น้อง
แม่นแม่นเวียนเวียนกันเลยในนี้
ไข่ได้ มันไข่ได้
แต่แต่ส่วนมากก็คุยไปรอบเดียวนี่เก้าศูนย์สามบัดนี้แต่ว่างวดนี้มันพันออกตรงๆเนาะนี่คือออกตรงๆคือเก้าศูนย์
แม่นออกออกตัวตรงนี่เลย มันออกศูนย์เก้า
แต่ว่าเราก็สามารถซื้อสามแปดเก้าสี่
หกหนึ่ง
หกหนึ่งได้
แม่นเราก็ซื้อกันมาจั่งซี้ก็ได้
ค่ะ
อืม
ได้สุไลเนาะ
แม่นได้ทุไล
ได้ได้
ได้เสียงก็ได้
อืมหกตัว
หกสี่หกสามได้เบิดตัวนี้
แต่ว่าส่วนมากก็เพิ่นเว้ากันไว้เพื่อว่ามันสิออกแต่ว่าจริงๆแล้วนั่นก็ส่วนมากมันก็สิเป็นหลักคู่เลยแหละเพราะว่าที่ผ่านมาที่เฮาเบิ่งตามช่องเซียนนาดี ที่ผ่านมานี้
แม่น
อืม
มันก็เป็นคู่
มันออกเป็นคู่
โตตรงๆ
เพียงแต่ว่าเราดื้อใส่มันซื่อๆ
แม่นค่ะแม่นคือเฮาก็วนอยากให้มันถูกนี่ล่ะเนาะ
ความหมาย แม่น หาลอตเตอรี่บ่ได้ซื้อเด้อว่าหั้นเก้าศูนย์
แม่นบ่คะ
ครับผม
แม่นเพราะว่าบ่มีขี่อ้อมอำเภอขี่อ้อมนี่ก็บ่ได้
โอ้บางหนึ่งเก้าศูนย์ลอตเตอรี่บ่มี
ครับเพราะว่ามันเป็นเลขมาโทมกับเลขอิหยังก็บ่รู้คือกัน
เรียกดังเขาเจ้าเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ดังมอเตอร์ไซค์เนาะมาแรงขนาด
งวดนี้ก็เต็มที่เนาะ
อืม
ครับผม
เน้นเน้นหกกับสี่เลยบ่ค่ะ
แม่นหกกับสี่นี่ล่ะคันเอาแต่เน้นแต่แต่ว่ามาแรงก็คือตัวนี้
อืม
หก
หก
หกมาแรง
ครับผม
อืมเพราะว่างวดที่แล้วว่าเจ็ดเนาะ
แม่น
นะคะ
อื หกก็มีหกสอง
ค่ะ
เก้าหกหกหนึ่งคนตัวเรียกติดหกกันวะ
แม่น
ครับครับผม
ค่ะ
อืม
ตัวเน้นบ่
ก็มี มีอยู่สองคู่
เน้นหกเด้
เน้นหกเน้นหกก็สิ
สามคู่นะครับพี่น้อง
อืม
เน้นหกก็จะมีอัน
หกหนึ่ง
ยังยังพันได้จับคู่ให้เด้อ
หกหนึ่ง
นี่เนาะ
แต่
ครับ
รักหก
ว่าเน้นเน้น
เพราะว่าเฮ็ดให้เบิ่ง เอฟ ซี ได้เบิ่งซื่อๆ
ครับผม
ครับ
แต่ว่าฮอดมื้อยังค่อยสิเน้นให้
จังสิมาฟันธงให้เน้นให้แม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นครับ
อืมอันนี้ก็เป็นบนเป็นล่างวะ
แต่ขนาดพันเน้นเดี๋ยวนี้ก็ดังแล้วครับ ตัวนี้คู่นี้
โอ
ตัวหกหนึ่งนี่
้
แม่น
ซื้อเด้อซื้อเด้ออันแน่นอนล่ะ
ครับ
นะคะ
คู่นี้ก็ดังแล้วครับนี่ก็อยู่บ้านเน้น
ผม
หกหนึ่งที่
หกหนึ่ง
อืม
ครับ
ลอตเตอรี่นี่แผงกับเกลี้ยงไปแล้วพี่น้องที่
อืม
บนล่างเลยบ่ค่ะนี่
แม่นครับบนลังเด้อ
บนล่างเลยเนาะ
ครับ
บนล่างเพื่อเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เคยอยู่เด้อเขาทั้งบนทั้งล่าง
โอ
อืม้
มานำกัน
เคยได้อยู่บ่ค่ะ
แม่นเจ้าของนี่ล่ะเป็นผู้ใด
ครับผม
อืม
ลอตเตอรี่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
แต่ว่าลอตเตอรี่บนเขาบ่จ่าย
ค่ะ
<laughs>
บ่ถึงหกตัวเขาบ่ย้ายได้ลอตเตอรี่
ครับลอตเตอรี่บ่บ่จ่าย
อืม ครับ
บน
เดี๋ยวๆ
เอางวดนี้เลขวิ่งเฮานี่มั่นใจคือเก่าเนาะเซียนนาดีเนาะ
ครับมั่นใจเขาครับ
ๆค่ะ
ครับผม
มั่นใจหก
อืมมั่นใจหกเน้นหกเนาะ
มันใจหก
แม่นครับ
ครับผม อืม
มั่นใจหกหกหนึ่งเก้าหกหกสอง
แต่ หมวดที่ ค่ะ
เอา เอฟ ซี เบิ่งทีมนั่นนั่น
ค่ะ
ติดหกนะครับ
ครับก็ใช้ เอฟซี
อืม
เป็นแคปหน้าจอไว้อีกรอบอยู่
อืม
นะครับผม
ให้ เอฟ ซี เบิ่งโลดคันว่ามั่นใจหกมันมีหกอยู่จักคู่อยู่นี่ก็เบิ่งเอาโลดครับนี่
ครับ
ค่ะ
แมนแมนมีสามคูณ
ครับเป็นปริศนาให้ก่อน
ค่ะ
ครับ
ครับผม
คิด
อืม
พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
เอาไว้มาจากตรงๆจักหน่อย
แนวทาง
อ่า
ค่ะเอาทั้งหมดก็ได้นะคะเนาะ
ให้เอฟ ซี เพิ่นได้แคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี เอาพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับ
อืม
ส่วนด้านนี้ก็เป็นงวดที่แล้ว อันนี้งวดนี้นะครับ พี่น้องเพิ่นจะเส้นหลอดเพิ่นจับคู่ให้นะครับ
ด้วยก็
พี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่ง
ครับ ครับ
ชอบก็เอาบ่ชอบก็ผ่านเท่านั้นนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าเพิ่นให้เป็นแค่แนวทางกันนะครับโปรดพิจารณาในการรับชมรับฟังนำพี่น้องที่ครับผมว่าวิเคราะห์กันนะครับ
แมน
แต่ว่าเส้นดอทเพิ่นมักหกอ่ะเด่นหกถ้าเป็นเลขวิ่งนะครับ วิ่งสี่กับหก หกกับสี่อาจจะมาทำกันประมาณนี้พี่น้องสี่เอาแคปหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม
ครับ
ก็ขอบคุณขอบคุณอ่ะเห็นแล้วชัดเจนว่าพี่น้อง
เนาะ
เราไปชัดเจนดึงภาพเข้ามาก็ได้นะครับ
แคป แคปแคปแคปหน้าจอ เอฟ ซี
มา
บอกแต่แคปแต่แคปแอดมือลำลำมันวะ
อ๋อครับแคปหน้าจอไว้นะครับผม
บอกออกจากเทียว อ่ะครับผมอ่ะครับผมขอบคุณกับคุณเซียน
เออบ่
คร
หลอดอะไรคัรับ
บ
ครับผม
ผม
ครับผม
ขอให้ปังๆครับรอบนี้ขอให้
ครับผมครับผม
ครับผม
เอฟ ซี ถือทุกคนโลด
ครับผม
ครับ
ครับ
อ่าโอเคเนาะ
เนาะ
เอฟ ซี เนาะ
ขอบคุณพอดครับ
โชคมัน
ครับ
ครับสุดๆมันมันกัน
เรื่อยๆไปด้วย
แคปหน้าจอไว้
ทุกคนเนาะครับเนาะ
กันพี่น้องที่ครับผม
อีกที่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมก็จะบอก
เอา
เอาสำหรับที่นี้
อะไรเนาะเพราะว่า
จะได้เบิ่ง
ว่าจะมีแค่นี้เนาะ
เซียนนาดี
คลิป
ครับเนาะ
ก็บอกไปเบิดแล้ว
ของเซียนนาดี
ครับขอให้ เอฟ ซี
สำหรับ
ไปเบิ่ง
ทุกคน
คลิปนี้ก็ขอ
ตัวเลข
โชคดีนะครับเด้อถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะ
ลาท่านผู้ชมไป นะครับผม
เอาฉะนั้นพี่น้อง
ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยกันนะครับ งวดที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหก
วันที่สิบหกมิถุนายนพศ
ครับผม ขอบคุณครับ